คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่181เอาคืนเบาะแสชาติกำเนิดของบอสอิง มาจากแอปที่เธอเขียนขึ้นมาเองเว็บบอร์ด NO Question โทรศัพท์มือถือ ยังคงเป็น ID นั้นที่ไม่มีภาพโปรไฟล์มีแต่ตัวเลข @10ไปที่มหาวิทยาลัยนอตันมาแล้วหรือยังทำไมฉันได้ยินคนทางนั้นบอกว่าช่วงนี้ไม่มีใครไปเลยล่ะ @10อย่าหาว่าฉันบ่นเลยนะเธออย่าคิดหายไป200ปีแล้วคนที่อยากฆ่าเธอจะลดลงมีคนอยู่ตระกูลหนึ่งที่ตามหาตัวเธอมาตลอด แทบอยากฉีกร่างเธอเป็นชิ้นๆ @10เธอไปมหาวิทยาลัยนอตันทางที่ดีระวังตัวไว้หน่อยพวกเขายอมฆ่าคนนับหมื่นดีกว่าปล่อยไปทั้งหมดโดยไม่สนว่าจะมีเธออยู่ในนั้นไหม แอดเทพยากรถ้ายังพลาดไม่เลิกเดี๋ยวชื่อแฝงจะกลายเป็นชื่อจริงนะ @10 @10ฉันผิดไปแล้วฉันจะลบตัวเองจากการเป็นเพื่อนทิ้ง อิงจือจิน log out ID เทพยากรแล้ว login ID โคกชานมเฟรนช์ฟรายจากนั้นถึงเก็บโทรศัพท์มือถือเข้ากระเป๋า เธอย่อมเห็นข้อความที่ซีซาส่งมาเป็นการส่วนตัว แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะเจอหน้ากัน ตระกูลลอเรนถดถอยมาหลายปีขนาดนั้น แต่ไม่ใช่เพียงเพราะซีซาตาย แม้แต่ครั้งนี้ที่เธอไปมหาวิทยาลัยนอตันความเสี่ยงก็มากทีเดียว ยังดีกว่าตอนที่เพิ่งกลับมาบนโลกมนุษย์ความสามารถในการพยากรณ์ของเธอฟื้นคืนกลับมามากแล้ว ถึงแม้จะอยู่ห่างจากช่วงรุ่งเรืองเป็นระยะทางที่ไม่อาจประมาณได้แต่ก็ช่วยลดความเสี่ยงในการไปยุโรปครั้งนี้ได้มากทีเดียว อิงจือจินเปิดประตู ก็หวังว่าจะไม่เจอคนคุ้นเคยคนอื่นอีก ในเวลาเดียวกันณห้องสอบสวน คุณตำรวจคะพวกคุณจับคนส่งเดชได้ยังไงกันคะไปเสาซือหน้าบึ้งฉันทำอะไรผิดเหรอ หลังจากที่เธอถูกชิงจื้อไล่ออกก็กลายเป็นคนเร่ร่อนไม่มีงานทำ ถึงแม้เธอจะเกี่ยวข้องกับคนทางปี้ตูอยู่บ้างแต่เธอไม่ได้สำคัญถึงขั้นที่ทางนั้นจะงัดข้อกับชิงจื้อเพื่อเธอได้ ตอนที่เธอกำลังหางานอยู่ในบ้านก็มีตำรวจ2คนมาเคาะประตูแล้วพาเธอมาที่นี่ บงการเด็กให้ทำผิด ยังจะเรียกไม่ได้ทำอีกเหรอตำรวจที่รับหน้าที่บันทึกการให้ปากคำมองด้วยสายตารังเกียจคุณเกือบทำลายชีวิตนักเรียนที่เข้าสอบ2คนแล้ว ฟังถึงตรงนี้ไปเสาซือก็ตกใจข่มความตื่นเต้นภายในใจ ลองถามอย่างเชิง คุณตำรวจหมายความว่าไงคะ หลังจากที่เธอรู้ว่าเวินทิงหลานเป็นน้องชายของอิงจือจินก็จงใจบอกเฮ่อสวิน เป็นไปตามคาดเฮ่อสวินยึดสิทธิสอบสัมภาษณ์ของเวินทิงหลานคืน เรียกได้ว่าถูกปิดตายเส้นทางสู่มหาวิทยาลัยนอตันแล้ว ครอบครัวเวินทิงหลานยากจนขนาดนั้นนอกจากสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วยังจะทำอะไรได้ ดังนั้นไปเสาซือถึงให้เงินนักเรียนหญิงคลาสทดลองวิทยาศาสตร์ไป500,000เพื่อช่วยขโมยบัตรประจำตัวสอบของเวินทิงหลาน ถ้าไม่มีบัตรประจำตัวสอบเวินทิงหลานก็จนปัญญาที่จะเข้าสอบ เธอยังได้ยินมาอีกว่าเขาป่วยทางจิตทางที่ดีเอาให้สะเตือนใจถึงขั้นต่อไปมาเข้าร่วมการสอบไม่ได้อีก เธอจัดการอิ๋งจือจินไม่ได้ยังจะจัดการเวินทิงหลานไม่ได้อีกเหรอ ส่วนอนาคตของเวินทิงหลานจะเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวกับเธอ ถ้าจะโทษก็โทษได้เพียงเพราะเขาเป็นน้องชายของอิ๋งจือจิน เป็นคุณจริงๆด้วยสินะ ตำรวจเคยเรียนการสังเกตสีหน้าเขาพอมองออกจากสีหน้าว่าเธอคิดอะไรอยู่ขยะแขยงยิ่งกว่าเดิม วางใจได้เด็กคนนั้นไม่เป็นอะไร คนที่ซวยคือนักเรียนหญิงที่คุณบงการ ไปเสาซือหน้าเสียตะโกนขึ้นทันที ไม่เป็นไรเหรอ จะเป็นไปได้ยังไง แบบนั้นไม่เท่ากับเธอเสียเงิน500,000ไปฟรีๆเหรอ ตำรวจก็ขี้เกียจพูดกับเธอให้มากความรับโทรศัพท์ฮัลโหลครับ พวกเราจะจัดการเดี๋ยวนี้ครับ ขอโทษด้วยคุณไปเบื้องบนสั่งลงมาแล้วครับเขายืนขึ้นใส่กุญแจมือให้ไปเสาซือเนื่องจากคุณมีพฤติกรรมเลวร้ายอีกฝ่ายไม่ยอมรับการประนีประนอมคุณเข้าไปอยู่ข้างในก่อนแล้วกันครับ อย่าคิดว่าจะได้ออกมาในระยะเวลาอันสั้น ผมจะให้เวลาคุณโทรหาทนาย สมองของไปเสาซือตื้อไปหมดฟังไม่ชัดแล้วว่าตำรวจพูดอะไรต่อ ใบหน้าของเธอซีดเผือดตัวสั่นไปหมด ตำรวจสองนายคุมตัวเธอออกไปจากห้องสอบสวนสองคนคุยกัน เธอก็เก่งจริงๆนะทำให้หน่วยอีจื้อออกหน้าได้ แต่ยังไงเรื่องนี้ก็เลวร้ายเกินไปต้องรายงานอยู่แล้ว ฉันจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นอาจารย์ ใช่เบื้องบนเลยบอกว่าให้ยึดใบประกอบวิชาชีพของเธอ ตอนนี้ใครๆก็เป็นครูได้แล้วเหรอ หลังจากบินมา8 ชั่วโมงอิ๋งจือจินก็ถึงยุโรป คนนอกไม่รู้พิกัดแน่ชัดของมหาวิทยาลัยนอตัน มีคนบอกว่าอยู่ในหุบเขาลึกบางคนก็บอกว่าอยู่ใต้ทะเล แต่ไม่ว่าอย่างไร ถ้าอยากเข้าไปในมหาวิทยาลัยนอตันก็ต้องนั่งรถใต้ดินที่ทางมหาวิทยาลัยนอตันสร้างขึ้นมาเองคล้ายฐานลับของพวกสปายในหนัง ด้วยเหตุนี้ระบบป้องกันของมหาวิทยาลัยนอตันถึงได้แน่นหนายิ่งกว่าคุกอู้ตูหากไม่มีขบวนรถใต้ดินแบบพิเศษนี้ต่อให้วับได้ก็เข้าไปไม่ได้ หลังจากที่อิ๋งจือจินนั่งเครื่องบินมาลงเมืองใหญ่ของชายแดนยุโรปก็รอเปลี่ยนเครื่องไปที่เมืองนอตัน ภายในสนามบินมีผู้คนขวักไขว่หลากหลายสัญชาติ อิ๋งจือจินนั่งพิงเบาะเก้าอี้หาวตาปรือ ทันใดนั้นขาก็ถูกชน เธอลืมตาก้มหน้าเห็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ6 ขวบล้มนอนแผ่อยู่ที่พื้น ยังไม่ทันที่เธอจะยื่นมือช่วยดึงขึ้นมาเด็กน้อยก็กระโดดขึ้นมาเองปัดฝุ่นบนตัวจากนั้นก็หันหน้ามาหาเธอ ใบหน้าแบบคนตะวันออกแต่ดวงตาเป็นสีน้ำเงินแบบที่หาได้ยาก สายตาของอิ๋งจือจินชะงักเล็กน้อย เธอมองเห็นแค่ชื่อของเด็กคนนี้แต่ไม่เห็นอายุ เรื่องอื่นๆก็ไม่เห็น ถ้างั้นเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่คนธรรมดา ขอบคุณเด็กน้อยพูดด้วยสีหน้าจริงจังเด็กน้อยเธอหน้าตาน่ารักจังคล้ายฉันตอนเด็กเลยนะ อิ๋งจื่อจินค่อยๆก้มหน้ายื่นมือไปจับมือขวาของหนูน้อย ดวงตาวูบไหว อายุกระดูกก็6 ขวบ แต่วันนี้ฉันมีเรื่องด่วนขอตัวก่อนนะเด็กน้อยก็จับมือของเธอแต่กลับไม่เงอะงะคล้ายคนหนุ่มสาวที่คล่องแคล่วฉันจะไปหาหลานสาวของฉัน อิ๋งจื่อจินพยักหน้าแล้วถามขึ้นหลานสาวอายุเท่าไรเหรอ อาจจะ16แล้วหรือไม่ก็20แล้วไอ้หยาเวลาผ่านมานานเกินไป ฉันจำไม่ได้แล้วแก่แล้วไม่มีดีเลย เด็กน้อยจ้องอิ๋งจื่อจินอยู่นานยิ่งมองสายตาก็ยิ่งแน่วแน่เจือไปด้วยความสงสัย เธอเกาหัวลังเลนิดหน่อยเด็กน้อยฉันว่าเธอหน้าคล้ายฉันนะ ยังไม่ทันพูดจบก็ถูกคนอุ้มขึ้น เป็นผู้หญิงพูดอย่างจนปัญญาคุณหนูอย่าวิ่งมั่วสิคะ ตอนนี้คุณหนูอายุแค่6 ขวบวิ่งเล่นไปเรื่อยที่นี่เดี๋ยวถ้าถูกลักพาตัวจะทำไงคะ พอแล้วแล้วรู้แล้วเด็กน้อยรำคาญพอโมโหก็ลืมว่าตัวเองอยากพูดอะไร หันไปโบกมือให้อิ๋งจื่อจินทั้งที่ถูกอุ้มให้ออกจากตรงนั้น อิ๋งจื่อจินก็ไม่พูดอะไรเธอหลับตาลงอีกครั้งรอเครื่องบินต่อ เวลาเย็นณคฤหาสน์ตระกูลจง จงจือหว่านพามู่เฉินโจกลับมาจากโซนท่องเที่ยวริมหาด จากคำชี้แนะของคุณนายจง จงจือหว่านพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมู่เฉินโจมาตลอด แน่นอนว่าไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบชายหญิง จงจือหว่านก็รู้ว่าด้วยสถานะของมู่เฉินโจไม่มีทางเกี่ยวดองกับคุณหนูในฮู่เฉิง ดังนั้นเธอรู้ดีแก่ใจจึงไม่ได้มีความคิดอื่น แต่มู่เฉินโจก็ไม่ได้วางมาดแบบคุณชายตี้กลับเข้าถึงง่ายเสียด้วยซ้ำทั้งยังชวนเธอคุยเรื่องอื่น แม่ฉันบอกว่าจะส่งฉันไปที่บ้านตระกูลอิงมู่เฉินโจถามในสิ่งที่เขาสงสัยมาตลอดทำไมมาโผล่บ้านเธอได้ล่ะ เนื่องจากช่วงนี้สถานการณ์ในตี้ตูไม่สู้ดีนักคุณนายมู่จึงอยากให้เขามาหลบที่ฮู่เฉิงก่อน สาเหตุสำคัญที่สุดเป็นเพราะมีข่าวลือในตระกูลมู่ว่ามู่เฮ่อชิงมาที่ฮู่เฉิงบ่อย เมื่อก่อนมู่เฉินโจไม่เคยมาฮู่เฉิงเขาก็เกิดความอยากรู้อยากเห็นในสถานที่แห่งนี้เหมือนกัน จงจือหว่านบีบนิ้วยิ้มพลางพูดคุณอากลัวลูกพี่ลูกน้องของฉันจะทำให้นายหงุดหงิดใจก็เลยให้นายมาอยู่บ้านฉัน ตระกูลจงกับตระกูลอิงเกี่ยวดงกัน อันที่จริงก็ไม่ได้ต่างกัน ลูกพี่ลูกน้องของเธอเหรอมู่เฉินโจอึ้งยังไงเหรอ ลูกพี่ลูกน้องฉันคนนี้เธอทำให้คนรู้สึกพูดไม่ออกเลยทีเดียว อันที่จริงเธอไม่ใช่คนตระกูลอิง เป็นเด็กที่ถูกเอามาเลี้ยงแต่วางมาดยิ่งกว่าคนอื่นอีกจงจือหวั่นเม้มริมฝีปากตอนอยู่โรงเรียนก็ไปคลุกคลีอยู่กับพวกขาใหญ่ประจำโรงเรียนทั้งยังรังแกนักเรียนคนอื่นคราวก่อนก็จับนักเรียนหญิงคนหนึ่งโยนทิ้งถังขยะ เธอไม่เห็นแม้กระทั่งอาจารย์อยู่ในสายตาสอบกลางภาคก็ทุจริตจนได้ที่หนึ่ง จากนั้นครั้งนี้เธอทุจริตไม่ได้แล้วก็เลยลาหยุดยาวไม่คิดจะเข้าร่วมการสอบปลายภาคแล้ว อย่างนั้นเหรอมู่เฉินโจผิดหวังแต่ก็ไม่พูดอะไร อีกทั้งจงจือหวานบีบนิ้วแน่นเธอยังทำให้อาของตัวเองต้องเข้าคุกด้วยนะ มู่เฉินโจอึ้งไปเล็กน้อยเธอเป็นคนแบบนั้นเหรอ จงจือหวานก้มหน้าอาของฉันก็เลยกลัวเธอจะพานายไปเสียคน เลยไม่ให้อยู่ที่นั่น เข้าใจแล้วฝากขอบคุณอาของเธอด้วยนะมู่เฉินโจพยักหน้าพลางยิ้มแต่พอได้ยินเธอเล่าแบบนี้ลูกพี่ลูกน้องเธอคนนี้ไม่ไหวเลยจริงๆต่อไปเธอก็อยู่ห่างๆไว้นะ จงจือหวานยิ้มมุมปากไม่ว่ายังไงเธอก็เป็นญาติฉันฉันจะพยายามทำให้เธอปรับปรุงตัว หลังจากที่ได้คลุกคลีกับมู่เฉินโจมาหลายวันเธอรู้ว่ามู่เฉินโจจะคบแต่กับคนจิตใจดีเท่านั้น มู่เฉินโจพยักหน้าจือหวานฉันจะไปวิดีโอคอลกับคุณแม่ เธอไปพักผ่อนเถอะ เขาเปิดประตูเข้าไปในห้องที่คุณนายจงเตรียมไว้ให้เขา จงจือหวานเช็ดเหงื่อบนหน้าผากจะไปทบทวนบทเรียน อีก20วันก็จะสอบปลายภาคแล้วครั้งนี้อิ๋งจื่อจินไม่รวมสอบที่หนึ่งก็จะเป็นของเธอเท่านั้น จงจือหวานโล่งอก เธอหันไปรอยยิ้มบนใบหน้ายังไม่ทันหุบลงก็เห็นผู้เฒ่าจงยืนอยู่ตรงหัวบันได มองเธอเงียบๆราวกับยืนตรงนั้นมานานแล้ว คุณหนูไฮโซยอดอัจฉริยะตอนที่182เห็นท่าแท้จงจื่นเจอคนที่รองอธิการบดีมารับด้วยตัวเอง ไม่เดินออกไม่เข้ามามองเธออยู่แบบนั้น ดวงตาไม่มีความขุ่นมัวแบบคนสูงวัยกลับสุกใสเหลือเกินราวกับมองได้ทะลุปรุโปร่ง แทบจะในชั่วพริบตาหัวใจของจงจือหว่านหยุดเต้น เหงื่อผุดเต็มแผ่นหลังหน้าผากก็มีเหงื่อไหลออกมา ภายในใจของจงจือหว่านปั่นป่วนสีหน้าก็แสดงออกหน้าซีดเหมือนกระดาษ เธอพยายามฉีกยิ้มสีหน้าดูแย่กึ่งร้องให้พูดอย่างยากลำบากคะคุณปู่ ผู้เฒ่าจงยังคงไม่แสดงอารมณ์ใดๆเขาเอามือไพล่หลังพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยหวานๆตามปู่มา ขณะพูดเขาก็เดินขึ้นบันไดก่อน จงจือหวานไม่กล้าปฏิเสธเธอบีบมือรีบตามขึ้นไป ใบหน้ายังคงร้อนเผา สมองงุนงง ผู้เฒ่าจงกลับมาจากบริษัทตั้งแต่เมื่อไร เขาได้ยินไปมากน้อยแค่ไหน จงจือหวานแอบเหลือบมองผู้เฒ่าจงเห็นสีหน้าของเขาเรียบเฉยหัวใจที่หดเกร็งก็เริ่มผ่อนคลาย คุณปู่ของเธอเป็นคนอารมณ์ร้อนถ้าได้ยินคำพูดพวกนั้นของเธอจริงมีเหรือจะทนไหว แต่พอเดินเข้าไปในห้องใต้หลังคาที่อยู่ชั้นบนสุดจงจือหวานก็ได้ยินคำคำหนึ่ง คุกเข่า เย็นชาไม่มีความอบอุ่นแม้แต่น้อย จงจือหวานหน้าซีดยิ่งกว่าเดิมขาคุกเข่าลงอย่างควบคุมไม่ได้ ผู้เฒ่าจงได้ยินจริงด้วย ผู้เฒ่าจงพูดต่อเงยหน้ามองไปข้างหน้า จงจือหวานเงยหน้าอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวร่างกายสั่นเทา ผู้เฒ่าจงกลับไม่มองเธอชี้ภาพถ่ายที่อยู่ข้างหน้ามองรูปย่าของหลานหลานกล้าพูดคำพูดเมื่อกี้อีกรอบไหม กล้าเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในระยะนี้ทั้งหมดต่อหน้าย่าของหลานไหม จงจือหวานริมฝีปากสั่นแทบพูดไม่เป็นคำคุณปู่ คุณนายผู้เฒ่าจงเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ผู้เฒ่าจงต้องวุ่นเรื่องที่บริษัทส่วนพ่อแม่ของจงจือหวานก็มีเรื่องของตัวเองที่ต้องจัดการ ดังนั้นตอน6 ขวบก่อนขึ้นประถมจงจือหวานถึงเติบโตมาข้างกายคุณนายผู้เฒ่าจง คุณนายผู้เฒ่าจงดูแลเธอดีมากขออะไรก็ตามใจ จงจือหวาน คราวก่อนหลานพูดไว้ว่ายังไงเห็นท่าทางหวาดกลัวของจงจือหวาน ในที่สุดผู้เฒ่าจงก็โมโห ต่อมาหลานมาสำนึกผิดกับปู่บอกว่าหลานแค่เกิดความอิจฉา ช่วงนั้นสมองเลอะเลือนต่อไปจะไม่มีทางทำผิดอีกแล้ว แต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ลับหลังแอบใส่ร้ายจือจินให้คนนอกฟังทั้งยังพูดโกหกทุกคำ ไม่รู้สึกผิดต่อคำสั่งสอนของย่าเลยเหรอ จงจือหวานตัวสั่นไม่กล้าเงยหน้า เพราะเธอรู้ว่ามู่เฉินโจไม่มีทางยุ่งเรื่องคนอื่นและก็ไม่มีทางเอ่ยถามเพราะอิ๋งจื่อจินเธอถึงได้พูดคำพูดพวกนั้นอย่างสบายใจ แต่คนอื่นไม่เหมือนกัน ผู้เฒ่าจงรู้เรื่องทั้งหมดแค่ฟังดูก็รู้แล้วว่าเธอเจตนา เธอแซงทำได้ดีมาโดยตลอดแต่ครั้งนี้กลับถูกจับได้เข้าเต็มๆแค่ผู้เฒ่าจงนึกถึงคำพูดที่ได้ยินเมื่อครู่ก็ปวดใจอารมณ์ฉุนเฉียวยิ่งขึ้นปกติอยู่ในโรงเรียนก็ทำลายชื่อเสียงของจือจินแบบนี้หรือเปล่า จงจือหวานตะโกนออกมาทั้งน้ำตาหนูเปล่าค่ะ โรงเรียนเหรอ นักเรียนม.ปลายเกือบทั้งหมดแทบจะอยู่ข้างอิ๋งจือจินแถมยังเรียกว่าเทพอิง เธอรู้สึกว่าน่าขำ ดูเอาสิว่ามันง่ายแค่ไหน อาศัยหน้าตาสอบกลางภาคได้ที่หนึ่งครั้งเดียวก็ซื้อใจทุกคนได้แล้ว รวมถึงผู้เฒ่าจง และก็รวมถึงพวกอาจารย์ คุณปู่ทำไมเอาแต่เข้าข้างเธอจงจือหวานน้ำตาไหลไม่หยุดร้องไห้จนเสียงดังยิ่งกว่าเดิมเธอสำคัญกว่าหนูเหรอคะ จงจือหวานที่แท้หลานก็คิดแบบนี้ผู้เฒ่าจงผิดหวังอย่างถึงที่สุดหลานลองถามตัวเอง หลานขาดอะไรบ้าง10 กว่าปีที่ผ่านมาคนที่ปู่เอ็นดูที่สุดคือใคร จงจือหวานกัดริมฝีปากแน่น ใช่เมื่อก่อนผู้เฒ่าจงเข้าข้างเธอ แต่เมื่อปลายปีที่แล้วหลังจากที่เขาเห็นอิ๋งจื่อจินเธอก็ไม่ใช่หลานรักเพียงคนเดียวอีกต่อไป ตอนนั้นผู้เฒ่าจงเพิ่งกลับมาไม่ได้มาหาเธอก่อนแต่ให้จงมั่นหวาพาอิ๋งจื่อจินกลับมาชนิดที่แทบทนรอไม่ไหว เธอรู้ว่าอิ๋งจื่อจินถูกบังคับบริจาคเลือดให้อิงลู่เวยหลายครั้งแต่เธอไม่ได้บอกผู้เฒ่าจง ต่อมาเธอเห็นผู้เฒ่าจงทำดีกับอิ๋งจื่อจินขนาดนั้นมองข้ามเธอเธอก็ยิ่งรู้สึกรับไม่ได้ จงจือหวานหนึ่งวันหนึ่งคืนคุกเข่าไปผู้เฒ่าจงมองเห็นธาตุแท้ของจงจือหวานอย่างสิ้นเชิงแล้วหลานควรรู้สึกโชคดีที่เป็นหลานสาวถ้าเป็นหลานชาย ตอนนี้ได้ถูกลงโทษด้วยกฎของตระกูลไปแล้ว ไม่ว่าใครในตระกูลจงที่ทำผิดก็จะต้องรับโทษตามกฎของตระกูล ผู้เฒ่าจงออกจากห้องใต้หลังคาแล้วล็อกประตู ก่อนหน้านี้พ่อบ้านจงก็อยู่ด้วยเขาเดินเข้ามาในเวลานี้ท่านผู้เฒ่า ตอนที่คุณจือจินยังไม่กลับมาคุณหนูใหญ่เพียบพร้อมทุกอย่างนี้ทำไม ฉันไม่รอบคอบเองผู้เฒ่าจงเหนื่อยล้าช่วงเวลาไม่กี่ปีที่เธอบ่มเพาะนิสัยฉันให้แม่ของเธอดูแลอยู่คนเดียว คุณนายจงก็เป็นคนที่เสแสร้งจอมปลอม แต่งเข้ามาได้3 ปีกว่าถึงจะเผยท่าแท้ให้ผู้เฒ่าจงเห็น แต่ตอนนั้นเธอคลอดจงจืดแล้วและก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ร้ายแรงอะไรย่อมไม่มีทางให้เธอไปจากบ้านตระกูลละจง เฝ้าหวั่นหวานไว้ผู้เฒ่าจงถอนหายใจฉันกลัวเธอจะทำอะไรที่ตัวเธอเองต้องเสียใจไปตลอดชีวิต พอถึงตอนนั้นใครก็ช่วยเธอไม่ได้แล้ว ตอนที่อิ๋งจื่อจินลงจากเครื่องบินเป็นเวลา 6 โมงเย็นของทางนี้ สนามบินห่างจากเมืองนอตันไปอีกหลายสิบกิโลเมตรเธอเรียกรถนั่งไป อิ๋งจื่อจินรู้ว่านับตั้งแต่เธอลงจากเครื่องบินครั้งนี้ได้มีคนจับตาดูเธออยู่ไม่น้อย บอกว่าจับตาดูเธออาจจะไม่ตรงพอ ควรเป็นมีคนมากมายจับจ้องเธออยู่ อย่างไรเสียเธอก็โพสต์ในเว็บบอร์ด NOK ไปแล้วว่าจะมารับที่มหาวิทยาลัยนอตันด้วยตัวเอง ถ้างั้นก่อนเข้ามหาวิทยาลัยนอตันเธอก็จะถูกจับตาดูตลอดทาง มีคนมากมายกำลังตามหาเธอจริงๆมีคนที่มีชีวิตอยู่ได้นานจริงๆและก็มีหลายคนที่บอกต่อกันมาในตระกูลจากรุ่นสู่รุ่น แบบที่ว่าปู่เล่าให้หลานฟังความปรารถนาตกทอดที่ต้องการฆ่าเธอให้ได้ อิ๋งจื่อจินหันหน้าไปมองเงาสะท้อนใบหน้าที่แปลกตาบนกระจกหน้าต่างรถรู้สึกไม่ค่อยพอใจ ระหว่างที่เธอเดินออกจากสนามบินได้เปลี่ยนโฉมมา3 ครั้งแล้ว ถึงแม้จะมียานพยากรณ์อยู่แต่ก่อนที่จะฟื้นคืนอย่างสมบูรณ์ใช่ว่าเธอจะพยากรณ์ใครก็ได้ คนที่อยากได้ชีวิตเธอล้วนไม่ธรรมดาทั้งนั้น โทรศัพท์มือถือสั่นอิ๋งจื่อจินเหลือบมองสายที่โทรมา เบอร์ถูกซ่อนไว้ แต่ถ้าโทรเข้าเครื่องของเธอซ่อนไปก็ไม่มีประโยชน์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนอตันโซมา ทั่วทั้งมหาวิทยาลัยนอตันนอกจากอธิการบดีแล้วก็มีแค่รองอธิการบดีที่มีชีวิตอยู่มาจนถึงตอนนี้ ร่างกายของเขาก็เคยผ่านการเล่นแร่แปรธาตุความสามารถในการแตกเซลล์แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปมาก สามารถมีชีวิตอยู่ได้300 กว่าปี มหาวิทยาลัยนอตันก่อตั้งอย่างเป็นทางการขึ้นในปี 1754 เมื่อก่อนเธอกับพวกเขาก็เคยร่วมงานกัน ฮัลโหลถึงไหนแล้วครับรองอธิการบดีข่มความตื่นเต้นผมนั่งรถใต้ดินไปรับคุณแล้วนะ ใกล้แล้วค่ะอิ๋งจื่อจินหาวขอเตือนหน่อยพวกเราถูกดักฟัง บทสนทนาสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ รองอธิการบดีที่กำลังนั่งรถใต้ดินยืนขึ้นทันทีเดินเข้าไปหาศาสตราจารย์คนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามลองสืบหน่อยว่ามีคนแฮ็กโทรศัพท์มือถือผมหรือเปล่า ไม่น่านะ ถ้ามีเป็นไปไม่ได้ที่โทรศัพท์ของเขาจะไม่แจ้งเตือน นิ้วของศาสตราจารย์เคาะบนแป้นพิมพ์อย่างรวดเร็วสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีรองอธิการครับมีคนแฮ็กโทรศัพท์ของท่านจริงครับแต่ไม่ทราบที่มาระบุพิกัดไม่ได้ครับแต่ สีหน้าของเขาค่อนข้างพิลึกเขาแฮ็กไม่สำเร็จถูกขวางไว้ครับ รองอธิการบดีงง ผ่านไปสักพักเขาก็ได้สติกลับมาเข้าใจแล้วว่าใครทำ200 กว่าปีที่บอสใหญ่คนนี้หายตัวไปโลกมนุษย์จากยุคอุตสาหกรรมได้ก้าวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยี พวกเขาเรียนเทคโนโลยีใหม่มานานมากผสมผสานกับวิชาเล่นแร่แปรธาตุ ด้วยเหตุนี้เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนอตันถึงได้ล้ำกว่าโลกภายนอก บอสใหญ่ของสมาพันธ์แฮกเกอร์นิรนามแค่แฮกเข้ามาพวกเขาก็จับได้แล้ว นึกไม่ถึงว่าระดับฝีมือการพลิกแพลงใช้เทคโนโลยีขั้นสูงจะล้ำไปมากขนาดนี้ เป็นคนเมื่อศตวรรษก่อนเหมือนกันทำไมพวกเขาถึงได้อ่อนหัดแบบนี้ รองอธิการบดีทำหน้าเศร้าเฮ้อต้องถูกด่าอีกแล้ว เวลาทุ่มครึ่งท้องฟ้าของเมืองนอตันก็มืดสนิท เฮอสวินก็มาถึงแล้วเขาพานักเรียนทั้ง3คนเข้าไปในตู้โทรศัพท์ที่ใหญ่มาก ภายในตู้โทรศัพท์มีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่งแต่กลับไม่ได้เอาไว้ใช้โทร เฮอสวินหยิบบัตรผ่านของตัวเองที่เหลือใบสุดท้ายออกมารูด เกิดเสียงดังสนั่นทันใดนั้นพื้นใต้เท้าก็เคลื่อนลง ตู้โทรศัพท์เคลื่อนลงด้านล่างเหมือนลิฟต์ นักเรียน3คนทั้งตกใจทั้งสงสัยอาจารย์เฮอนี่ก็คือเส้นทางไปมหาวิทยาลัยนอตันเหรอครับ เดี๋ยวยังต้องนั่งรถใต้ดินเฮอสวินดูเวลารถออกเวลาทุ่มครึ่งมาถึงที่นี่ตอนทุ่ม50หากพลาดรอบนี้พวกเราก็จะเข้าไปไม่ได้แล้ว นักเรียนทั้ง3คนเข้าใจแล้ว มีหน้าคนนอกถึงไม่รู้ว่ามหาวิทยาลัยนอตันอยู่ที่ไหน ใครจะไปคิดว่าตรงนี้จะมีทางเข้าที่พรางเป็นตู้โทรศัพท์ ไม่นานพวกเขาก็มาถึงใต้ดินที่นี่ไม่แตกต่างจากสถานีรถไฟใต้ดินทั่วไป เบื้องหน้าเป็นรางรถด้านบนยังมีชื่อสถานี15 นาทีต่อมาก็มีเสียงดังรถใต้ดินมาแล้ว เฮอสวินอึ้งไปเล็กน้อย มหาวิทยาลัยนอตันเคร่งครัดเรื่องเวลามาตลอดทำไมครั้งนี้รถไฟใต้ดินถึงมาเร็ว5 นาที เขาเดินเข้าไปด้วยความสงสัยแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่ขบวนรถห้ามไว้นักศึกษาเฮ่อใช่ไหมรถขบวนนี้รองอธิการบดีใช้วิ่งมารับคนโดยเฉพาะอีกเดี๋ยวขบวนรถของนักศึกษาอย่างพวกคุณถึงจะมา ไม่เป็นไรครับเฮ่อสวินรู้สึกขายหน้าเขาถอยกลับไป ในใจกลับอารมณ์พลุ่งพล่าน ใครกันที่รองอธิการบดีถึงกับมารับด้วยตัวเอง เขาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนอตันมาหลายปีขนาดนี้ยังไม่เคยเจอรองอธิการบดี ทันใดนั้นนักเรียนชายที่อยู่ข้างๆก็จับเสื้อของเฮ่อสวินพูดเสียงสั่นเครืออาจารย์เฮ่อดูสิครับนั่นใช่พี่สาวของเวินทิงหลานหรือเปล่า เฮ่อสวินขมวดคิ้วหันมองไป